โอ้โหสวนน้อยๆของเทพมิตรนะ นี่ฮะมีสแลนคุมด้วยนะ น่ารักน่ารัก เนี่ย ได้ฤดูกาลที่เทพมิตรจะปลูกต้นไม้แล้วครับนะเนี่ยก็เป็นต้นทานตะวันนะ หลังจากที่ เพาะไว้นะขึ้นมี ใบสัก สี่ห้าใบนะอย่างน้อยคือสองคู่สามคู่เนี่ยเทพมิตรก็จะย้ายมาปลูกแล้ว
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าๆนะน้าเล็กพามาชม สวนของเรานะมาดูเทพมิตร ปลูกต้นไม้นะเนี่ย ไปดูว่าเป็นต้นอะไรกันและเขาปลูกยังไงนะทำไมต้องมีสแลนกลางนะ นะ ความสุขของพวกเรานะสุขใจอยู่ในสวนนะ เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหมา น้าเล็กพามาสุขใจในสวนวันนี้พามาดูสวน เทพมิตรนะวันนี้ จัดการปลูกนะต้นทานตะวันนะเนี่ยทำเป็นทุ่งทานตะวันนะโซนนี้ฮะนะหน้าแฟลตของเราเนี่ยนะ นี่ ก็ถือว่าเป็นโซนที่ เป็น ทางเดินเป็นโซนพักผ่อนนะ มาเล่นของเด็กๆ เทพมิตรจากการ ปลูกทานตะวันฮะ ช่วงนี้แดดมันแรงมากเพราะฉะนั้น ต้องมีการคุมสแลนไว้นะ ช่วงที่ย้ายต้นกล้าต้นใหม่มาปลูกเนี่ยนะ ถ้าไม่คุมเนี่ย ตายแน่ๆนะ นี่ฮะ เจ้าของเบอร์เจ็ดฮะเนี่ยเทพมิตรฮะ สวัสดีครับเทพมิตรครับ
อ้าวสวัสดีครับ
วันนี้ จัดการกับลูกอ่อนลูกน้อย
โอ้ย ยากมากยุคนี้
เห็นไหมเพราะว่า แต่ น้าเล็กประทับใจดินของเทพมิตรตรงเนี้ยจากดินแข็งๆนะโอ้โหเทพมิตรสามารถทำให้เป็นดินร่วนซุยได้ ไม่น่าเชื่อ
ไม่ไม่ยากแค่ใบไม้ปุ๋ยพืชพรวนสามอย่าง
อ่า ก็ ไปขนใบไม้มานะใบตะเคียนใบไอ้หูกระจงฮะเทพมิตรขนมาทุกวันเอามาคลุกมาโอ้โห ใช้ความแบบพยายามมากเลยอุตสาหะถือว่าสุดยอด
ก็ไม่เยอะนะแค่ปุ๋ยคอกใบไม้น้ำพรวนสามอย่างไม่ไม่ยากไม่ยาก
นะ นะ อืม ไม่ยากแต่ว่าการที่เราจะทำเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยาก
เพราะ เราไม่มีเวลาบ้างเกียจบ้างหลายอย่างครับ
อืมอืม ส่วนใหญ่จะตกไปทางขี้เกียจมากกว่านะ
ครับมันก็เหนื่อยของพวกนี้
<laughs> คือถ้าใครที่มีสแลนใหญ่ๆก็โอเคนะแต่ <laughs> เทพมิตรบอกว่ามีสแลนเล็กๆนะ ก็ปลูกกันไปตามเนี่ยยถากรรมฮะได้รับหน่อยๆก็ยังดีนี่เห็นไหมคุมไว้เป็นอย่างดีเลยเนี่ย ต้องรอให้เขาฟื้นตัวก่อนฮะนะให้รากเขาเดินดีสักอย่างน้อยคือ สามสี่ วันหรือ ห้าวันนะหรือหนึ่งสัปดาห์ก็ยังดี หลังจากนั้นก็จะปล่อยให้เขา เจริญงอกงามกันแบบตามธรรมชาตินะ เพราะว่าช่วงนี้แดดแรงใช่ไหมเทพมิตร
ไม่คุ้มมาตายแน่
อ๋อทำไมคุมนี่ตายแน่นอนฮะเนี่ย
แน่นอนไม่ต้องพูดเลย
เห็นไหมฮะสวนตรงนี้นะก็จะเป็น โซนที่แบบว่า มีทุ่งทานตะวันนะ คือเราปลูกมาหลายปีแล้วนะเทพมิตรก็รู้นะ เราเห็นเราก็รู้นะนาเล็กก็รู้ว่า อีกประมาณ สี่สิบวันเราก็จะเห็นดอกทานตะวันแน่นอนนะอันนี้ชัวร์ๆนะ
ก็ไม่แน่มันตายก่อน
คือถ้าอยู่ในมือเทพมิตรอะนะนาเล็กเชื่อว่า ไม่มีทางที่จะให้ตายได้
แน่คร
อืมั
บ
อืม ไม่เราเชื่อมือกันนะเพราะว่าทำมาหลายปีนะ นี่แหละฮะ
ทุกวันนี้โอ้โหปืนบ้างผีบ้าง
อืม
บ้างยังเลี่ยงแล้วเลี่ยงอีก
เนี่ยฮะ ก็รอลุ้นกันต่อไปรอชมกันต่อไปฮะว่าเดี๋ยว นาเล็กก็จะมาอัปเดตให้ชมอยู่เรื่อยๆว่าผ่านไปสัก สองสามสองสามสัปดาห์ต้นจะเป็นยังไงจะสวยงามแค่ไหนนะเดี๋ยวเรามาชมกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นาเล็กก็เก็บบรรยากาศนะที่สวนสองเทพมาฝากกัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ